อารุณสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Fish นั่นเองนะครับ ขอถ้าผมสำเนียงไม่ค่อยตรงก็กล่าวขออภัยนะครับผม ไม่รู้อะผมไม่ใช่คนอังกฤษไง นะครับ แล้วก็ map นี้จะเป็น map แนวตกปลานั่นเองนะครับเราจะมีการเบ็ดนะอันนี้คือผมเพิ่งจะมาเล่นนะเลเวล6เอง ถ้าเกิดเก่งจริงๆน่าจะเลเวลเยอะกว่านี้นะ แล้วเพื่อนผมเขาไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรตกปลาดีกว่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยใครมาลอยน้ำอยู่เนี่ย ใครมาลอยน้ำอยู่ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมานี่
เฮ้ยเฮ้ย จระเข้ เอ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมจระเข้มันอยู่ในบึงไม่ใช่หรอ จระเข้มันอยู่ในนี่ได้ไงนี่
ไอ้ในคลองก็มีนะเว้ย
ในคลองเหรอแต่มันไม่อยู่ในทะเลนะ
ใช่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 
จระเข้ไม่ได้อยู่ในทะเลนะพวก โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
มันนี่มาทำพิกัดเดี๋ยวนี้
ขอตกปลารอบนี้ให้ได้ก่อน ผมจะให้เพื่อนผมพาไปเกาะอื่นผมไม่รู้ว่าเหมือนกันผมเพิ่งจะเคยเล่นครั้งแรก มามามาเพื่อนสร้างเรือให้เราหน่อย เล่นครั้งแรกแต่มีเงิน2,000ก็ถือว่าดีนะ
เอ้ยก่อนไป2,000ใช่ไหม
ใช่เพื่อนทำไม
มันนี่
มามามาเราจะตามนายไป นะนำเราไปซะ โอเคเดี๋ยวจะตกปลาด้วยเดินช้า30%
นี่มาซื้อเป็น2,000วันนี้นี่
เราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนเนี่ยเราใส่อยู่เนี่ย
เอา ซื้อหรอ
ใช่แล้วเราซื้อไปแล้ว
อย่างนั้นไหนเองบอกว่าเองเพิ่งเล่น
นี่ ใช่เราเพิ่งเล่น และเราก็ซื้อไปแล้ว
โอเค
<laughs>
ตามมา
เอาไปไปไปเพื่อนนำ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 นายมีเรือผีสิงไหม อีขอขับ
นี่เรือนี้มันเร็วกว่าเรือนี้เร็วกว่า
อ๋อโอเคโอเคเพื่อนนำเลยเดี๋ยวตกปลากลางทางให้ดู ปึ๊บตกปลากลางทางเลยนี่ตกปลาได้ด้วยโคตรตึง
ต้องก็ได้นะ
เพื่อนเห็นเบ็ดเราไหมเรากำลังตกปลาอยู่ เพื่อนเพื่อนนายจะพาเราไปเกาะไหน
ไปตกเมกช็อตใช่ไหม
หมึกช็อตเหรออ๋อมันมีปลาหมึกใช่ไหมเพื่อน เพื่อนเราได้สีแดง สีแดงคืออะไร
พูดอย่างกับได้สีกู
ว้ายได้กล่องเพื่อนเราได้กล่องลังอ่ะ
ถอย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 น้ำวนน้ำวนน้ำวนถอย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 
เอ้ยคนขับคนขับถอยหน่อยคนขับ อย่าตรงอย่างเดียวคนขับ
น้ำวนฮัลโหลฮัลโหล
คนขับคนขับไปตรงๆเลยเหรอคนขับถอยไม่ได้เอาเอาเอา
บอกว่าให้ถอยเมื่อกี้มีน้ำวน
คนขับงงเลยอะอะไรวะ
น้ำวนมันจะมีโอกาสตกไปได้ป่าไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ยเพื่อนนายมีด้วยหรอ มันคือปลาอะไรเพื่อน
โอเค
เราเวล47จะไม่มี
ไปผิดทาง เราไปผิดทางโอเชีย
โอ้ยอะไรเนี่ยโอเชียน
จะไป ตกบ่อปลาฉลามไหมล่ะ
เอาดิเพื่อนไปเลยไปเลย เราอยากได้ฉลามเหมือนกันเรายังไม่เคยได้ legendary
ระหว่างทางเองมามันมีน้ำวนอยู่อะ ลองหาดู
ไหนไหนไหน
ปุ๊บ เพื่อนนำไปเลยเราตรงนี้เราตกปลากลางทางอยู่เห็นไหมเบ็ดเราลอยได้เนี่ย ไม่ใช่ดิเหยื่อ
แต่ว่าไปตกมือช็อตมันจะดีกว่า
ใน ตรงไหนเพื่อนเราอยากเห็นที่บอกว่าเป็นน้ำวนเรายังมองไม่ทันเลย เอาละเพื่อน เพื่อน เราอยากรู้ว่าอะไรคือธงสีแดงๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาปลาหลุดปลาหลุด
ตอนนี้เขาตกปลาหายากได้
อ๋อ นี่นี่เอง ชึบชึบโอ้ยเอ้ยเอ้ยใกล้ได้ละใกล้ได้ละเพื่อนเราใกล้ตกปลาได้ละ นิดเดียว ปึ๊บได้ เพื่อนนายพาเรามาไหนเนี่ยอุ้ยเฮ้ยนี่หรอ แหล่งรวม
นี่
แหล่งรวม
ตกหมึกช็อตที่แท้ทรู
แหล่งรวมตกหมึกช็อต
ไปได้เวลาหาหมึกช็อตแล้วเฮ้ยเห็นตอนกลางคืนมีหมอกด้วยโอกาสได้เยอะมากบอกเลย
ปลาหมึก
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้ก่อนคิงหลอด
เอ้ยมีปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
ใครเร็วใครได้ครับ
มันมีแค่ตัวเดียวเองเหรอเพื่อน
พูดอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้มันเพิ่งมีธงขึ้นเมื่อตะกี้เลยแปลว่ามีคนได้ในเซิร์ฟอื่นเหรอ
เออ มันมีโอกาสที่จะขึ้นธงแล้วก็ไม่ขึ้น
ใช่เอ็งแนะนำให้ปิดธงไปดีกว่านะจะได้ไม่ลกตา
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก โอ้เฮ้ยปลาหลุดปลาหลุด
อะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาหลุดเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
อีน้ามาเป็นลอลิงไม่ใช่ลอไม่ใช่ยอยักษ์ เพื่อนตกปลาต่อเลย นายต้องตกกี่ตัว
หืม
แล้วเราจะมีโอกาสได้ปลาบึกกันไหม
นี่
2%ใช่ไหมเพื่อน
เยอะด้วยเพราะตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วก็มีหมอกด้วย ถ้าจะให้ดีกว่านี้เราก็ต้องไปกลางทะเลแต่ว่าเรามานั่งตกในเกาะทำไมเนี่ย
เออนั่นดิใครนำอ่ะ
เอา
คนขับเรือคนขับเรือไปแล้วคนขับเรือ แล้วก่อนแล้วก่อน
เอา
โอ้โห
คนขับเรือหนีละคนขับเรือจะไปตกคนเดียวละ
เอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมจะตกน้ำโอเคโอเคมามามา อ้าวเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ อ๋อดำน้ำอยู่ ตกปลาระหว่างทางรอเลย ไปเลย เอาล่ะพาไปตกปลาหมึกซะอย่างน้อยได้ปลาหมึกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนี่ เอากดผิดชีวิตเปลี่ยน
พวกเราจะไม่มีคำถามประจำคลิปเหมือนช่องอื่นนะ
คำถามอะไร
แบบคำถามประจำคลิปแบบเอ้ยแบบถ้าแบบมาเล่นแบบตกปลาแล้วแบบอยากได้ปลาอะไรแบบเนี้ย
ผมไม่รู้
ช่องอื่นเขามีแต่ช่องเราแตกต่างเฮ้ยฉลามพยาบาล
นี่เหรอพี่
ใครตกได้อะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนเพื่อนพาไปเลยเพื่อนไปเลย
ข้างหลังอ่ะใครตกได้อ่ะอ๋อเองตกได้เองตกได้
ฮะ
ใครอ่ะไอ้การตกได้ว่าฉลามเหรอ
ใช่เหรอ เออใช่จริงๆด้วย ใช่เปล่าวะ
ฉลามพยาบาลเราเรียบร้อย
ใช่เหรอมันไม่ใช่ดิ
เออฮะ
มันใช่ปลาฉลามพยาบาลเหรอเนี่ย อ๋อเออใช่เพื่อนปลาฉลามพยาบาล ของจริงว่ะ นี่ปลาฉลามพยาบาลได้ครั้งแรก แล้วมันเป็นระดับสีอะไรเพื่อนเมื่อกี้เราเห็นเป็นสีแดง
ก็สีแดงนั่นแหละแต่ว่ามันจะขายได้แพงหน่อย
อ๋อ คือแต่ละคนตกปลาระหว่างทางกันด้วยนะ เฮ้ย คนขับก็ยังสามารถตกปลาได้อยู่อีก โคตรตึง
น้อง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 
เพื่อนเราตกปลาจนเลเวล10เนี่ยจากตอนแรกแค่เลเวล6เอง เลเวลขึ้นง่ายไง
ก็ดีแล้วไหม
สีแดงอีกแล้วเพื่อน
ไอ้เวลเยอะเรื่องจะรู้เลยว่ามันเก็บเวลยากขนาดไหนแต่เวลมันก็ไม่ค่อยช่วยหรอกมันแค่บ่งบอกว่าเราเล่นนานขนาดไหน ไอ้นีโมพอยเลยมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนนี่มันอะไรนี่มันสิ่งที่มันอยู่ในบนโลกจริงๆนี่
นีโมพอยเองลงไปไม่ได้เพราะเองเงินไม่พอ
อ๋อคือถ้าตกน้ำ
เองวิ่งไปฝั่งกิน
ก็จะตายเลยเหรอ คือห้ามลงน้ำเหรอเพื่อน
ทำหน้าเดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามานะเพื่อนเดี๋ยวเราตกปลามาฝาก
มันให้ปลากันได้เหรอ
เออน้อยยังไม่เวล15
นั่นดิ ตกปลาตกปลา เพราะเราต้องทำให้เลเวลเราถึงใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำไมหน้าจอเราสั่นอะ หรือมันสั่นปกติ
ปกติอยู่แล้วเวลาตกปลาได้มันเขาบิ้วให้เรา
เฮ้ยเพื่อนเราได้ 45โอ้โห45.8 กิโล มงกุฎเบส
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอามามามาแจ็คกี้แจ็คกี้แผ่นแผ่นแผ่นแล้ว
อะไรเพื่อนนายจะวางแผนอะไร นายจะฆ่าเรา อ้าวแล้วทุกคนหายไปไหนกันหมดอะ เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมด เฮ้ยเพื่อนเราได้สีทองเพื่อนเราได้สีทอง เฮ้ย เพื่อนเราได้สีทองจริง
เฮ้ยสีทองจริงสีทองจริงเฮ้ยเฮ้ย
ๆสีทองจริงๆมันโคตรเร็วเลย โอ้ย
เฮ้ยกะจะแกล้งเล่นนะเนี่ย
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้เพื่อนไม่ได้พลาด โอ้เศร้าเลย เราเล่นเราเล่นยังไม่พลาดยังไม่พลาดยังมีโอกาสอยู่
เราจะ โอ้ยเราไม่ได้โง่นะพี่เราเล่นมาตั้งนาน
เฮ้ยอยากได้เว้ยอยากได้ปลาสีทองครั้งแรก
โคตรเอาโคตรเอา
ครั้งแรกที่เกิดมา ได้เร็วเพื่อนโอ้ย516กิโล
มีเว้ยคุณได้ฉลามไม่ใช่
เยอะสำหรับคนมือใหม่อย่างเรามากเลยดีใจมากตอนนี้เรา
ตอนแรกเราอาจจะมาแกล้งเองแบบถือปลาขึ้นมาแบบเอ้ยแบบเอ้ยตกได้ฉลามอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ตกได้จริงๆนี่ไงนี่ฉลามเราเพื่อนดูดูดูเห็นปะฉลามเรา
สรุป ต้องสีทองจริง ไม่ใช่แล้วนะมันทูน่าขีดฟ้านะ
ฉลามเราอันไหนเพื่อนอ๋อนี่ไงมันไม่ใช่ฉลาม มันคือปลา
มันเป็นปลาปากดาบ
เลื่อย
ปากเลี่ยง
ว้าวเพื่อนพาเราไปขายหน่อย ไป นำทางเลยเพื่อน
คนอื่นของใหม่ ถ้านั่งเราแบบ
แบบนั่งรอ เฮ้ยเพื่อนผู้ชม ปลาครั้งแรกในชีวิตผมที่มาเป็นปลา legendary เดี๋ยวผมจะเก็บมาเลย
ใช้นี่เลยเหรอลูกิน
อ๋อ Legen เหรอ
เมื่อกี้มีจะมีปลาอีเวนต์แล้วก็จะมีหินอัปเกรดปลา Legen แล้วก็ปลามิติ
แปลว่าเราตอนแรกนายจะแกล้งเราแล้วมันก็ได้สีทองจริงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะเพื่อนพาเราไปขายปลาหน่อยเราจะเอาปลาฉลามพยาบาลไปขาย
ตอนแรกที่เห็น แบบมันมีฉลามโผล่ขึ้นมาคิดว่าเป็นฉลามนะ
เราไม่ได้ดูอ่ะเราเห็นว่ามันขึ้นสีทองเราก็เลยสังเกตสีทองไว้ก่อน
ไอ้แจ็คกี้พูดนั่งก็ได้นะ
โอ้ยได้ปลาตัวใหม่
มาดามมาดามมาดาม
เอาล่ะเพื่อนพาเราไปขายหน่อยเดี๋ยวเราขายปลาเสร็จแล้วจบคลิปไปกันเลย บุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่ตกปลาสีทองนะไอ้คุณลุง ไอ้ลุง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 
มาไหนเพื่อน
ไอ้ลุงมีปลาอะไรไหม ลุงลุงลุงมีอะไรขายบ้างลุง
เดี๋ยวขอตกไปสักตัวหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวเราตามไป
อะไรลุงบอกของดีๆเลยดิลุง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อนอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึง แจ็คกี้
ไม่เรามาขายปลาก่อนตอนนี้ขายปลาได้นะ
อ๋อมันขายปลาได้เหรอ
เห็นไหมเนี่ยคนนี้เขานั่งอยู่ตรงเสาเนี่ย
อ๋อเอ้ยเพื่อนนะทำไมนายว่ายน้ำเร็วจังเลย เพื่อนถ้าเกิดเราจมน้ำตายเกิดอะไรขึ้นช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเพื่อนเราติดบั๊กข้างล่างช่วยเราด้วย เฮ้ยแล้วว่า โอ้ยนี่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ วี่ ปุ๊บเพื่อนช่วยเราหน่อยดีเราขึ้นไม่เป็น อ๋อนี่ขึ้นแล้วละ นี่เหรอพ่อค้า
ช่วยไม่ได้
เราจะเอาปลาทูน่าไปขายก่อน ฉันจะขายสิ่งนี้ เย่ได้150เลย แล้วก็ถาขาย นี้ด้วย ดูดิเราจะได้เงินจากทั้งหมดได้กี่บาทเชียว เอาเพื่อนแล้วทำไม อ๋อตอนนี้เราเร็ว อ๋อไม่ใช่ดิมันเขียนว่าตรงตัวเรามันเขียน15แต่ว่าเราเพิ่งเลเวล7นี่หว่า เอ้า
แล้วมันเหมือนจะเป็น แบบอะไรไม่แน่ใจ แต่มัน เขียนว่าแบบ มุดว่าแบบเองแบบต้องมีไอ้ เลขข้างบนหน่อย20ถึงเองจะแบบเปลี่ยนแบบเป็นเลเวล8อะไรประมาณนั้นมั้ง นะ
อ๋อ เพื่อนเราได้ปลานี้มา45กิโลปลาล่องหน ดีขายได้เท่าไหร่ ทำไมขายได้54เองอะ ขายได้น้อยจัง
คนขายเขามองไม่เห็นไงมันเลยราคาถูก
อ๋อเหรอมันอ๋อใช่มันล่องหนไง เพื่อนเรามีปลา0.5กิโล ขายดีกว่า อุ้ยได้เงินเยอะ เยอะเยอะกว่าปลาปกติอีกอะ เฮ้ยมีปลาเป้าด้วย ว้ายเพื่อนเราควรขายปลา
ปลาเป้า
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ มันชื่อว่าเป้าปลา เพื่อนเราควรขายฉลามพยาบาลไหม
ปลาเป้าก็
ควรขายไหมเพื่อนเอ้ยเพื่อนเราแลก item ได้แล้ว นี่ add ไปเลย
อืม มันกดได้แต่ว่ามันแลกไม่ได้
เอาเหรอ เพื่อนเราจะเช็คราคายังไง เอาล่ะเพื่อนพาเราไปเกาะเช็คราคาหน่อยสิ
ต้องไปเกาะเลยเกาะเริ่มต้นเลย
แล้วเราจะขึ้นเรือยังไงเนี่ย
โอ้ย นี่นี่นี่ดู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  นี่เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ติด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 เพื่อนช่วยเราด้วยติดโอเคกลับมา
จะ จมน้ำตาย
โอเคขึ้นได้ละ
นี่เห็นไหมน่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปเกาะแรกก่อนนะครับท่านผู้ชม
เออ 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 เอ้ย เอาโอเค
หนุ่ม
ไปเจอกันเกาะมูดวูดนะ
เออเพื่อนไปเกาะแรกเลยเราอยากจะรู้ราคาปลาเลื่อยกับปลาฉลามพยาบาล ฉลามนี่มันเป็นปลาไหมอะเป็นดิ
เป็นโอ้ยฉลามมันจะไม่เป็นปลาได้ยังไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราจะจมน้ำตายใครเปลี่ยนเรือ เอื้อเอาทำไมเราอยู่หน้าท่านั่งอะ เฮ้ยเพื่อนดูตัวเราดิ โคตรเท่เลย เอาไป ไปเลยเพื่อน
เอ๊ะ
<laughs> เอา กลับไปทำไมน่ะ นั่งสบายเลยผมเนี่ยดูดิ เขาอย่าบอกไปซื้อเรือโอ้โหพูดไม่ขาดคำเลยว่าแต่กำลังจะไปซื้อเรือใหม่แล้วไปซื้อใหม่จริงๆด้วย เพื่อนถ้าเกิดเราตายมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เสีย2,000ไง
โอ้โหเงิน3,000เราอุตส่าห์ได้มา อย่าทำเราตายนะเพื่อน
เออ3,000แล้วเหรอ
ใช่
ไปไอ้นั้นหนีไป อะไรนะ ไปซื้อถังออกซิเจนแล้วไปทำใต้น้ำมัน
มันจะได้ปลาเยอะขึ้นเหรอ พวกนายนี่เลเวลเยอะแฮะ
ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าทำใต้น้ำถ้าได้ปลา mythic หรือ Legen มันก็ขายได้ราคาดีอ่ะ
อ๋อ มันก็ไว้ที่หลังเพื่อนนายมาเร็วจังเลยเนี่ยแป๊บเดียวเอง3 วินาที3 วินาทีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมตัดคลิปแค่3 วินาทีเอง มาเพื่อน เราจะมาตรวจราคาปลาฉลามกัน
อย่าไปกดมั่วนะเดี๋ยวเผลอไปขาย
เราจะไปขายเราจะขายปลาเลื่อย
กดอันที่สองอ่ะเดี๋ยว เปี้ยนฉลามพยาบาลมันหาง่ายกว่าปลาเลื่อยอีกนะ
ใช่เรารู้
ไม่จะขายปลาเลื่อยทำไม
มันไม่ได้ขาย
แต่ที่จะขายฉลามแล้วเก็บปลาเลื่อย
อุ้ยปลาเลื่อยขายได้1,000เลยนี่ขายได้เยอะเหมือนกันนะน่ะ เราจะลองประเมินปลาเลื่อยดู
พวกแบบปลาที่แบบปากมันยาวๆไม่รู้ทำไมนะมันจะขายได้แพงตลอด
แล้วเราจะ
แต่ก็เท่ก็ขายได้แพงนะ1,000เลยของเราอ่ะ
โอ้ เอาราคาตก
เดี๋ยวนะ เองไปกดไอ้นั่นเปลี่ยนน้ำหนักเหรอ
ใช่ขอโทษเพื่อนเราไม่รู้
เปลี่ยนคืนเลย
เฮ้ยแต่ราคาเพิ่มขึ้นนิดนึง ราคาเพิ่มขึ้นแต่น้ำหนักลดลง
มีเหลือเงินเท่าไหร่ตอนนี้
เหลือไป2,800ได้เงินน้อยจังเลยเดี๋ยวเอาปลาฉลามพยาบาลไปขายก่อนจะได้เงินเพิ่ม เอาไปขายซะ ฉันต้องการขายสิ่งนี้ จุบ
เก็บเงินมา3,000
ทำไมเพื่อนเรา ยังไม่อยากเก็บเงินอะเอาไว้คลิปหน้านะเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าขอสุ่มอีกสักสองรอบ
เอ้ยเออเนาะคลิปนี้เป้าหมายสำเร็จแล้วกับการตามหาปลา Legen หนึ่งตัว
ใช่ โอ้เพื่อนมันตกอีกแล้วอ่ะทำไมกิโลมันตกรัวๆเลยทำไมเราโชคร้ายจังเลย
เออพี่ว้าวว้าวว้าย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 า
เอ้ยเพื่อนเงินเพิ่ม
อันนั้นปลาชายนี่ อันนั้นปลาชายนี่ขายแพงขายแพงอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
จริงด้วยพี่ เอ้ยไม่ใช่จริงด้วยเพื่อน เราขายได้ตั้ง2,232อ่ะ แต่น้ำหนักมันตก
มันขายได้แพง
ว้าวว้าวว้าวงั้นก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะไปลงถ้ำกับเพื่อนผมที่เพื่อนผมบอกนะครับ ที่บอกว่า ลงถ้ำอะไรสักอย่างที่เพื่อนผมบอก งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนนายพูดอะไร แล้วงั้นก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนขำอะไรของนายอะ่ะ แล้วก็ ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงเหมืองนะครับ